สองเรื่องสำหรับวันนี้เรื่องแรกก็คือขอแสดงความยินดี หรือดีใจกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยคนใหม่ล่าสุดซิงซิง นะครับคือคุณเจเด็ดจันทรา นะที่ชนะการเลือกตั้งพรรคประชาชนที่จังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่ง เพื่อไทยได้ สามหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบ คะแนน แล้วก็คุณณัฐชนน นะก็ได้ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบหก คะแนน ก็ถือว่าเพื่อไทยชนะขาดนะครับคุณเจเด็ดจันทรา แสดงความดีใจด้วยครับเพื่อไทยก็ได้คะแนนมาอีกหนึ่งเสียง หลายคนก็วิเคราะห์กันบอกว่าเอ๊ะทำไมพรรค ประชาชนแพ้การเลือกตั้งทั้งนั้นที่คราวที่แล้วก็ต้องยอมรับว่าชนะค่อนข้างจะถล่มทลาย แล้วก็มีคนวิเคราะห์กันบอกว่าพรรคประชาชนหลังๆมาเนี่ยทำตัวเหมือนพรรคเก่าพรรคแก่พรรคหนึ่ง <laughs> ในอดีตนะครับที่ชอบใช้วาทกรรม ก็คงจะหนีไม่พ้นประชาธิปัตย์นั่นแหละครับแต่ก่อนใช้แต่วาทกรรมวาทกรรมแต่งานไม่โผล่ ประชาชนก็เลยรู้เอออันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนจากภาคประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอภิปรายงบประมาณที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้ นะแถลงนโยบาย นะไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ นะมีการ หยิบวาทกรรม จนกระทั่งคุณสุรินทร์คลังแสงนั้นออกไปคนมันไม่เคยทำงานอะไรทำนองนี้นะครับอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งของการเมืองก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับสำหรับพรรคเพื่อไทยที่ได้สสมาอีกหนึ่งที่นั่งสำหรับงานนี้อีกเรื่องหนึ่งครับคือเรื่องที่คุณไพบูลย์นิติตะวัน เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ยื่นฟ้องหมาแก่ นะหรือคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์ นะผู้จัดการรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณไพบูลย์นิติตะวันบอกว่าฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายห้าสิบล้านบาท ผมอยากจะบอกคุณไพบูลย์นิติตะวันว่า ฟ้องหมาแก่แพ้ตั้งแต่ในมุ้ง คือไปฟ้องข้อหาหมิ่นประมาท เราต้องเข้าใจกันว่าข้อหาหมิ่นประมาทคือผู้ใดใส่ความผู้อื่น นะจนประการที่จะทำให้เขาเกิด ความเสียหายถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชัง นะจึงจะมีความผิดฐานหมิ่นประมาท คุณไพบูลย์นิติตะวันฟ้องหมาแก่กรณีที่หมาแก่ เอาคลิปลุง มาออกอากาศแล้วก็มีการเผยแพร่ นะก็เลยบอกว่าแหม่นะครับคนฟังแล้วนะฟังว่าเป็นลุงก็คงจะลุงป้อมนั่นแหละครับกับไพบูลย์นิติตะวัน ผมบอกตรงๆนะครับ งานนี้ผมมองว่าฟ้องแก้เกี้ยว คือ คดีหมิ่นประมาทเนี่ยเบื้องต้นนะหลักต้องมีหลักเจตนาคือเจตนาใส่ความก่อน นะต้องเป็นเรื่องของการเจตนาใส่ความลุงคนใดคนหนึ่ง ลุงป้อมลุงไพบูลย์อะไรก็แล้วแต่ต้องมีเจตนาใส่ความ แต่กรณีที่หมาแก่เอาคลิปออกมาเผยแพร่นั้นเนี่ย ประการที่หนึ่งเขาไม่ได้เจาะจงบุคคล นะไม่ได้เจาะจงบุคคลว่าบุคคลในคลิปนั้นชื่ออะไร ชื่อลุงป้อมหรือว่าลุงไพบูลย์เขาไม่ได้ระบุคุณก็ไปฟังกันเอาเอง นะประการที่สอง ลุงเองก็ไม่ออกมารับว่าเป็นเสียงลุง นะพูดง่ายๆคือลุงป้อมนั่นแหละก็ไม่ออกมารับว่าเป็นเสียงลุงเอ้า เมื่อตัวเองยังไม่ยอมรับว่าเป็นเสียงตัวเองแล้วจะไปฟ้องหมิ่นประมาทเขาได้ยังไง นะลุงออกมารับก็ดีว่าโอ้อันนี้มันเสียงลุงแล้วเอาเสียงลุงไปตัดไปต่อไปเติมไปเสริมไปแต่งเอออย่างนี้พอฟังได้ นะครับแต่ต้องไปดูอีกนะพอฟังแล้วเป็นลุงทีนี้ลุงไม่ออกมารับ ก็ไม่รู้ลุงไหนครับลุงมันเยอะแยะ เราก็เรียกลุงกันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยครับ ส่วนใครจะคิดว่าลุงไหนคืออะไรมันเป็นเรื่องของคนคิด แต่ที่แน่คือลุงออกมาปฏิเสธ เอาต่อให้รับว่าลุงก็ต้องดูต่ออีกนะ นะก็ต้องดูต่อว่าคลิปที่ออกมาเผยแพร่นั้น มันมีเจตนากลั่นแกล้งเจตนาไม่สุจริตหรือไม่ ผมมองว่าหมาแก่เขาเอาคลิปนี้ออกมาเพื่อตามหาคนครับ หาคนเจ้าของคลิปว่าว่าเอ๊ะมันลุงที่มันเป็นคลิปแบบนี้มันเสียงของใคร เขาไม่ได้เจาะจงว่าจะเอาใครหรอกครับแต่เขาอยากจะรู้ว่ามันเป็นเสียงของใคร ทำไมอยากจะรู้ว่าเสียงของใครเพราะลุงพูดกันเนี่ยนะครับ สองคนสามคนเนี่ยลุงพูดกันเนี่ย มันคุยเรื่องเงินครับ นะเงิน มันไหนมึงบอกว่าจะให้กูมาจ่ายอย่างเงี้ยเป็นต้นน่ะ หรือมึงจะจ่ายหรือมึงว่าไงเออนายครับเดี๋ยว ผมไปอธิบายครับอย่างเงี้ย คือคนเขาสงสัยว่าเงินคือเงินอะไรเงินซื้อเสียงเงินซื้อตำแหน่งเงินทุจริตคอร์รัปชันหรือเงินทำอะไร ผมว่าถ้าตามหาลุงเจอเนี่ย สังคมประเทศชาติจะได้ประโยชน์อย่างมากเลย จะได้รู้เรื่องกระบวนการทางการเมืองโอ้เขาเอากันแบบนี้เลยเหรอเขาใช้จ่ายเงินขนาดนี้เลยหรือ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่เอาคลิปลุงมาเผยแพร่เพื่อตามหาลุงเนี่ย ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายแต่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่เขาต้องการหาข้อเท็จจริงว่าลุงที่อยู่ในคลิป คือใคร ส่วนการพูดในคลิปจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายเรื่องดีหรือเรื่องเสียไม่รู้ครับแล้วแต่คนจะแปลความ แต่ก็มองว่าเอาละมันเป็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องเงินเรื่องทองแน่นอน นะเพื่อเอาไปซื้อตำแหน่งซื้อขายตำแหน่งหรือเปล่า ไหนมึงบอกว่าจะให้กูจ่ายอย่างเงี้ยมันอะไรล่ะถูกไหมล่ะอันนี้คือ หมิ่นประมาทถ้าจะดูในเรื่องของ ใครคนข้อเท็จจริงยังไม่ผ่าน และที่สำคัญอีกประการหนึ่งรู้ไหม ถ้า จะฟ้องหมิ่นประมาทได้นั้นต้องเป็นเรื่องของการใส่ความใส่ความคือเรื่องไม่จริงเว้นแต่เป็นเรื่องส่วนตัว นะถ้าเป็นเรื่องจริงไม่ผิดครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงสำหรับคดีหมิ่นไม่ผิดนะพิสูจน์ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คดีที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ การออกมาพูดออกมาเผยแพร่แล้ว สาธารณชนหรือประเทศชาติได้ประโยชน์ไม่ผิดครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งรู้ไหมลุงป้อมอ้าวต่อให้เป็นลุงป้อมเลยนะลุงป้อมเป็นสสนะครับ เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ เป็นบุคคลในการเมือง นะการที่คนจะมาพูดวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์จะเป็นลุงหรือไม่ไม่เป็นลุงหรือไม่เนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องบุคคลสาธารณะที่เขาย่อมที่จะพูดคุยพูดถึง สงสัยถึงก็ได้ครับแต่เขาก็ไม่ได้เจาะจง แม้กระทั่งไพบูลย์นิติตะวันเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็เป็นบุคคลในการเมือง ไพบูลย์นิติตะวันเป็นอดีตสวสมัยก่อนเขาเรียกฟันเหลือง นะพอไพบูลย์ ยุบพรรค ตัวเองก็มาอยู่พรรคพลังประชารัฐก็มาเป็นตำแหน่งรองหัวหน้าตอนนี้มาเป็นเลขาธิการพรรค ก็เป็นบุคคลสาธารณะเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการที่เอาคลิปลุงมาเผยแพร่เนี่ย มันได้ประโยชน์สำหรับสังคม นะครับอย่างน้อยๆก็เป็นชนวนในการตามหาบุคคลในคลิปว่าลุงที่พูดอยู่ในคลิปมันคือใคร เพราะลุงพูดเรื่องเงิน ลุงพูดเรื่องว่าไหนบอกจะเอาเงินให้กูมาจ่ายคงไม่ใช่น้อยนะครับ นะและบุคคลที่พูดในคลิปนั้นก็มีบางคนออกมายอมรับแล้วว่าใช่เสียงผมจริง เออ บุคคลบางคนเคยอยู่พรรคพลังประชารัฐก็ออกมาพูดในทำนองว่ามันไม่น่าจะเป็น เอ ไอ มันต้องเป็นเสียงจริงเขาก็ว่าอย่างนั้น นะครับไม่ใช่ เอ ไอ แน่นอน เอ ไอ อะไรจะไปโต้กันสองสามคนเห็นไหม แต่ที่แน่ๆการจะฟ้องหมิ่นประมาทมันต้องเจาะจงซะก่อนจะบอกโอ้ยทุกคนก็เข้าใจว่าเป็นผมอันนี้คุณคิดเอาเอง ทุกคนก็เข้าใจว่าโอ้เป็นลุงป้อมนั่นก็คุณก็คิดเอาเอง แต่หมาแก่เขาไม่ได้เผยแพร่ในลักษณะของชื่อบุคคลเขาเอาคลิปออกมาเพื่อตามหาคน นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่รู้ว่าคนนั้นคือใคร จากนี้ไปก็เป็นหน้าที่ของปปชเป็นหน้าที่ของกกตในตามหาคนต่อไปว่าคนในคลิปมันคือใคร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับ จึงบอกว่าหมาแก่เป็นกำลังใจให้นะไม่ต้องห่วงงานนี้ผมเชื่อว่าไม่มีหรอกครับไม่มีติดคุกด้วยความเป็นนักกฎหมายนะก็ขออนุญาตออกความเห็นในฐานะนักกฎหมายกันแล้วกัน ไพบูลย์นิติตะวันไปฟ้องงานนี้นะครับ ฟ้องหมาแก่แพ้ตั้งแต่ในมุ้ง อ้าวก็ขอเป็น กำลังใจให้กับหมาแก่ในการนำเสนอผมไม่ได้รู้จักหมาแก่นะครับไม่รู้จักมักจีไม่เคยอันนี้กันเลยนะครับไม่เคยทักไม่เคยทายแต่พอฟังเรื่องแบบนี้เออผมมองว่าประโยชน์สังคมมันได้การเอาคลิปมาเผยแพร่อย่างนี้ใครจะกล้า เอามาเผยแพร่แล้วครับคลิปประเภทอย่างนี้นะถ้าไปจับไปกุมไปคุมไปขังเอาคนก็คุกสมดผมว่ามันไม่ได้แต่สำคัญคือไม่เจาะจงบุคคลเอาละครับวันนี้จำนงชัยมงคลครับให้กำลังใจหมาแก่ไพบูลย์แพ้ตั้งแต่ในมุ้งครับจำนงไปแล้วครับสวัสดีครับ